ตำบักหุ่งแบบใดให้โลกจำเพิ่นว่า เอาตำคาต้นไปเลยครับ
พี่น้องตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งแบบใดให้ โลกจำเพิ่นว่า ตำแบบคาต้นนะครับ พริกใส่พริกไป ใส่กระเทียมไป ใส่ชูรสไป นะครับมา กินตำบักหุ่งนำกันนะครับ เอาแบบคาต้นเลยครับ ใส่ปลาแดกลงไปจักหน่อย ปลาแดกแซ่บครับปลาแดกแซ่บ น้ำปลาหน่อยหนึ่ง น้ำตาล น้ำตาลจักหน่อย ใส่บักหุ่งพี่น้องครับ แบบคาต้นเลยครับ ทำแบบคาต้นเลยพี่น้อง รสชาติออกจักหน่อยก่อน หุ่งกำลังสิเพิ่มพี่น้อง พอแล้วครับ เสียบขนาดครับ ชิมได้แล้วครับชิมได้แล้ว อืม สุดยอดครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ แบบได้ให้โลกจำกันว่า แซ่บเลยครับ อืมสุดยอดครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ กินข้าวต้นเนี่ยแหละครับจังคักจังแซ่บ อืม มาพี่น้อง ผมกำลังเพิ่มพอดีครับ แซ่บหลายครับแซ่บหลาย เขาทำยังไง ไว้ตำมื้ออื่นครับ